รีบหามากิน คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่รู้ หก อาหารบำรุงเลือด ที่คุณห้ามพลาดเป็นอันขาดสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆที่มีอาการหน้ามืดบ่อยๆ หรือเป็นโรคโลหิตจาง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอาจจะเป็นโรคที่เกิดจากปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยในเลือดน้อยกว่าปกติ วันนี้เรามาดูกันเลยว่า หก อาหารบำรุงเลือดนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเราไม่อ่อนเพลียหรือไม่เหนื่อยง่ายจนเกินไป และ หก อาหารเหล่านี้หาง่ายใกล้ตัวราคาก็ไม่แพง เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ถั่วและธัญพืช ถั่วและธัญพืชมีผลดีต่อร่างกายอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ถั่วและธัญพืช ไม่ว่าจะเป็นซีเรียล ถั่วดำ ถั่วแดง อัลมอนด์ หรือจมูกข้าวสาลี พี่ปาบอกเลยว่าโอ้โหช่วยบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากอาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก การกินถั่วและธัญพืช จะเป็นการช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีปริมาณธาตุเหล็กที่เพียงพอ จึงช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดธาตุเหล็ก จนอาจนำไปสู่การเป็นโรคโลหิตจางได้ สอง ผักที่มีใบสีเขียวเข้ม อุ้ยผักที่มีใบสีเขียวเข้มที่มีประโยชน์มากเลยเหรอ แน่นอนเรามาฟังกันเลยว่ามีประโยชน์อย่างไร แน่นอนเลยค่ะ เราทราบหรือไม่ว่าผักใบเขียวเข้มมีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอ ดังนั้นหากใครมีอาการเหนื่อยง่าย หรือการอาการที่เรียกว่าหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆ แนะนำให้หมั่นกินผักใบเขียว ซึ่งถ้าจะให้ดี ก็ควรกินควบคู่กับอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซี เพราะจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมธาตุเหล็กได้มากกว่า และยังสามารถนำธาตุเหล็กไปใช้ได้ดีกว่าอีกด้วย ข้อที่สาม ผักหลากหลากสี เอาผักหลากหลากสีผักอะไรบ้างพี่ปลา แน่นอน หลายคนจะมองและถามพี่ปลาว่าผักหลากหลากสีมันมีผักอะไรบ้าง ฟักทอง มะเขือเทศ อ่า เรามาดูกันเลย ฟักทองและมะเขือเทศดีต่อร่างกายของเราอย่างไร แน่นอนเลย พี่ปลาอยากจะบอกว่า นอกจากผักใบเขียวแล้ว ผักสีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง มะเขือเทศ หรือแครอท ก็มีส่วนช่วยเพิ่มธาตุเหล็กให้ร่างกายได้มากขึ้น เพียงแต่ธาตุเหล็กที่อุดมไปด้วยสิ่งต่างๆนี้ จะอยู่ในผักหลากสีจะค่อนข้างละลายได้ยาก จึงทำให้ร่างกายนำไปใช้ได้น้อย แต่ก็ถือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการกินผัก สำหรับสาวๆ มีหลายคนบอกพี่ปลาหนูไม่ชอบกินผักเลยแล้วหนูจะทำอย่างไร พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาหารของเรานี่หลายอย่างที่อร่อยมากๆ อย่างเช่นต้มจับฉ่าย ถ้าใครทานได้จะเยี่ยมมากๆเลย และจะดีต่อร่างกายของเรามากๆเลย ที่สำคัญ ผักต่างๆ ก็จะมีสารที่มีประโยชน์กับร่างกายเราจะทานได้เป็นอย่างดี มาฟังกันต่อเลย แน่นอนเลยค่ะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบกินผักใบเขียวเข้ม ทางนี้หากเลือกกินผักหลากสีก็ควรกินควบคู่ไปกับไข่ เครื่องในสัตว์หรือเนื้อสัตว์จะช่วยให้ร่างกายของเรานี่ดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้น ข้อที่สี่กระเทียมกระเทียมกระเทียมสมุนไพรชั้นดีเลย เอ้ามันดีอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ กระเทียมขมิ้นหรือพริก จัดเป็นสมุนไพรทางยาที่มีส่วนช่วยบำรุงเลือด และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากๆ อีกทั้งยังช่วยลดความดันโลหิตสูงในร่างกายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากใครที่ชื่นชอบการกินอาหารที่มีส่วนผสมของกระเทียม พริกหรือขมิ้นก็จะยิ่งช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายแข็งแรงไปด้วย ข้อที่ห้าเครื่องในสัตว์ เครื่องในสัตว์อุ้ยเครื่องในสัตว์มันดีอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนค่ะ เครื่องในสัตว์ เครื่องในสัตว์รวมทั้งตับและเลือด จัดเป็นอาหารที่อุดมด้วยธาตุเหล็กสูง ซึ่งอาหารเหล่านี้จัดเป็นอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นไงคะ สามารถเลยเรียกว่าสามารถที่จะช่วยทำให้บำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ช่วยในเรื่องของการดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีมากๆ สำหรับใครที่เป็นโรคโลหิตจางหรือต้องการบำรุงเลือด แนะนำให้กินเครื่องในสัตว์ให้ได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็เรียกว่ายอดเยี่ยมมาก แน่นอนค่ะสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทานเครื่องในสัตว์ไม่ได้เช่นปวดข้อต่างๆ ก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ทานเป็นอาหารอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าเรายังมีอาหารหลายอย่างที่มีประโยชน์ และเพิ่มธาตุเหล็กให้กับร่างกาย คราวนี้เรามาฟังต่อเลยค่ะอ่าข้อที่หกว่ามีอะไร ข้อที่หกนะคะที่สำคัญคืออาหารทะเล อาหารทะเลจัดเป็นอาหารที่อุดมด้วยโปรตีนและธาตุเหล็ก ซึ่งธาตุเหล็กที่อุดมอยู่ในอาหารทะเลจัดเป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในสารประกอบฮีม ซึ่งร่างกายของเรานี้พี่ปลาบอกเลยว่าสามารถดูดซึมได้ดี อีกทั้งหากร่างกายได้รับธาตุเหล็กจากอาหารทะเลและควบคู่กับวิตามินซีจากผักหรือผลไม้ ก็จะยิ่งช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีก เห็นไหม ว่าการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายแน่นอนค่ะ จะทำให้สุขภาพของเราดียิ่งขึ้น และที่สำคัญสำคัญมากๆก็คือธาตุเหล็กจะช่วยนำออกซิเจน สิ่งต่างๆก็ไปทำให้เราไม่เหนื่อยง่าย เรากลับมาดูแลสุขภาพกันแล้วอย่าลืมนะคะ พี่ปราณเน้นและย้ำเลยว่า ถ้ามีข้อสงสัยใดๆ หรืออยากแชร์ข้อคิดเห็นประสบการณ์ต่างๆ เขียนมาได้เลยในคอมเมนต์นี้ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน มาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาและอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube สุขภาพ Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องการสอนการทำ YouTube นะคะ และแน่นอนเลยค่ะ เรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ